เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อผ้าออนไลน์กันนะคะ หลักๆเลยก็คือจะ ปกติเราจะไปซื้อที่ พาหุรัดเป็นหลักหรือว่าสำเพ็งนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะเราไปไม่ได้ก็เลยต้องซื้อออนไลน์ก่อน อันนี้ร้านที่เคยซื้อชื่อร้านอนันอนายาอนายาฟาบิก
เมเบลเขานิสัยดี
หนัก สั่งวัน เสาร์เฮ้ยสั่งวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะ สั่งวันเสาร์ได้วันอังคาร อันนี้ต้องฉีดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดก่อน ตัดระวังโดนผ้านะจ๊ะ จาก China World เหมือนกัน โอเค ตัวแรกเป็น ว้าว สวยมาก อันนี้เป็นผ้าบาร์บี้ลายโรส นะคะ เก๋กูด นี่น่ารักมากเลยเนี่ย ผ่านค่ะ